หลังคาบ้านรั่วแก้ได้ง่ายๆด้วยการทาสีนะครับ ที โอ เอ สองศูนย์หนึ่ง Roofseal พี ยู Hybrid นะครับ หรือถ้าเป็นดาดฟ้ารั่วแบบบ้านผมก็แก้ได้เหมือนกันนะครับ โดนกันซึมไปหลายตัวนะครับ แต่ก็ยังมีปัญหาแบบนี้อยู่นะครับ ต้องเจอตัวนี้นะครับ ที โอ เอ สองศูนย์หนึ่ง Roofseal พี ยู Hybrid นะครับ ทนทาน เจ็ด ปีนะครับ สียืดหยุ่นถึง หกร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมเชื่อว่าแบรนด์ดีๆก็ต้องทำของดีๆนะครับ เพราะว่าเขามีชื่อเสียงที่จะต้องรักษานะครับ ก่อนจะเริ่มทาก็ต้องทำความสะอาดพื้นก่อนนะครับ ถ้ามีการล้างขัดทำความสะอาดพื้นต้องปล่อยให้พื้นแห้งก่อนนะครับ สามารถเปิดกระป๋องสีแล้วก็ทาได้เลยนะครับ ส่วนไหนที่เป็นขอบหรือว่ามีร่องนะครับ ก็ทาอัดไปแบบที่ผมทำนะครับ ข้อดีคือสีเขาเป็นสีสูตรน้ำนะครับ มีกลิ่นที่ไม่แรงมากนะครับ สี หนึ่งกิโลจะทาได้ประมาณ หนึ่ง ตารางเมตรนะครับ ก็ลองเลือกดูนะครับ แนะนำให้เลือกใช้สีดีๆนะครับ จะได้จบปัญหาได้ง่ายนะครับ ที โอ เอ สองศูนย์หนึ่ง Roofseal พี ยู Hybrid นะครับ